วิกฤตโควิดเนี่ยระลอกเมษายน
การปิดประเทศจากพิษโควิด
ประเทศไทยเสี่ยง
เนี่ยมันหนักหนา
สิบเก้า
เข้าสู่
สาหัส
ส่งผล
ภาวะ
สากรรจจริงๆหลาย
โดยตรงกับเศรษฐกิจที่
Stagflation
คนบอกว่าไปต่อไม่ไหว
ขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยว
เศรษฐกิจย่ำแย่
แล้ว ร้านอาหารปิด
ตกงานจำนวน
ซบเซา
โรงแรมเจ๊งธุรกิจ
มาก
อัตราการว่างงานสูงคน
นำเที่ยวพังเศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงต่อไป
ข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและ
ตกงาน
ถามว่า
รายได้ก็
กีฬา
เศรษฐกิจ
สะท้อน
ยังปก
ขยายตัวไม่เกินร้อย
ให้เห็นภาพชัดเจน
แต่
ละสามเนี่ย
ขึ้น
ของ
เป็นยังไง
พบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
กลับแพงขึ้น
สิบเดือน
คำตอบคือว่า
ค่าครองชีพ
แรกของปีสองพันห้า
ไม่ดี
สูงขึ้น
ร้อยหกสิบสาม
แล้วคำตอบ
ลดเหลือ
เงินเฟ้อ
ต่อจากนั้น
เพียง
สูง
ไปก็คือว่ามันขยายตัว
สำหรับโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้กับประเทศ หรือเราเรียกสั้นๆว่าโครงการ U ทู T นะคะ ก็เป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนนะคะ ในการลงพื้นที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยที่เราเนี่ยจะมีคณะทำงานก็จะประกอบไปด้วยคณาจารย์ประจำตำบล นักศึกษาบัณฑิตจบใหม่และประชาชนนะคะ ที่เป็นทีมงานในตำบลแม่ฮีที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็รับฟังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในชุมชน เพื่อเราจะนำปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยในการแก้แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในการดำเนินโครงการนั้นเนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้กับคนในชุมชนนะคะ อาทิกิจกรรมที่เราลงมาดำเนินการก็คือกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนา โอท็อป การกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ กิจกรรมการพัฒนาทักษะทางด้านภาษา และกิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตรปลอดภัยค่ะ ซึ่งโครงการ U ทู T ของตำบลแม่ฮีนั้นเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆนะคะ ที่เราจะนำไปประกอบกันเป็นภาพรวมใหญ่ของประเทศ แล้วก็ในการที่มันจะทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อให้ประเทศเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ก้าวไกลต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
น้องๆเนี่ยยังมีงานทำ แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้ด้วย และตอนนี้เอาความรู้มาสู่ภาคปฏิบัติมากขึ้น แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่จะโยงไปถึงสังคม เป็นแสนๆคนน่ะ ขอให้โชคดี ขอให้สนุก เพราะฉะนั้น ไอ้จ๋าน้องๆ
โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลแม่ฮี อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินการ หก หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่บ้านแม่เย็น หมู่บ้านไทรขาว หมู่บ้านท่าปาย หมู่บ้านแม่ปิง หมู่บ้านแม่ฮี และหมู่บ้านห้วยแก้ว โดยตำบลแม่ฮีมีฐานเศรษฐกิจจากภาคการเกษตรและภาคการท่องเที่ยวเป็นหลัก ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ราคาสินค้าทางการเกษตรลดลง ภาคการท่องเที่ยวถดถอย อัตราการว่างงาน และหนี้ภาคครัวเรือนมีอัตราสูงขึ้น จากสภาพปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลแม่ฮี ที่เกิดจากการพึ่งพาเศรษฐกิจภาคการเกษตร และภาคการท่องเที่ยวในสัดส่วนที่สูง U2T ตำบลแม่ฮีได้เล็งเห็นปัญหา และให้ความสำคัญที่จะฟื้นฟูแก้ไข เสริมสร้างเศรษฐกิจและสังคมให้เข้มแข็ง โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้คหกรรมครัวเรือน ซึ่งเป็นหน่วยทางเศรษฐกิจที่เล็กที่สุด ถ้าหากภาคครัวเรือนมีความเข้มแข็ง จะช่วยกระตุ้นและฟื้นฟูหน่วยทางเศรษฐกิจอื่น ซึ่งเป็นฟันเฟืองที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แนวทางในการพัฒนาพื้นที่ การพัฒนาสัมมาอาชีพ และการสร้างอาชีพใหม่ การยกระดับสินค้า โอท็อป การพัฒนาสินค้าหัตถกรรมในภาคครัวเรือน พัฒนาผลิตภัณฑ์นำเสนอความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ผลิตของที่ระลึก เพื่อการส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว การสร้างและพัฒนา Creative Economy หรือการยกระดับการท่องเที่ยว พัฒนาผลิตภัณฑ์ประยุกต์เข้ากับอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และเพื่อส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวในท้องถิ่น การนำองค์ความรู้ไปช่วยบริการชุมชน เฮลท์แคร์ และเทคโนโลยีด้านต่างๆ การส่งเสริมคหกรรมภาคครัวเรือน แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ให้ความรู้บริหาร การจัดการตลาด ทักษะด้านบัญชี และทักษะด้านภาษา เพื่อต่อยอดส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว การส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม Circular Economy การเพิ่มรายได้หมุนเวียนแก่ชุมชน มีการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ กระตุ้นการบริโภคผักปลอดสารพิษ และส่งเสริมด้านบริการสาธารณสุขชุมชน การดำเนินโครงการเริ่มจากการฝึกทักษะสี่ด้าน ได้แก่ การฝึกทักษะด้านการเงิน การฝึกทักษะด้านสื่อดิจิทัล การฝึกทักษะด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการฝึกทักษะด้านการทำงานแบบมีส่วนร่วม เป็นการเพิ่มทักษะและศักยภาพให้ทีมตำบล เพื่อที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อทีมตำบลมีทักษะเตรียมพร้อมเข้าไปเสริมสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจและสังคม จึงได้มีการสำรวจพื้นที่ สอบถามปัญหา จัดทำสถานภาพตำบล ประเมินศักยภาพตำบล ความต้องการพื้นฐาน ห้า มิติ และสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพ ทางสังคมและวัฒนธรรม เพื่อใช้กำหนดเป้าหมายและวางแผนงาน เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การดำเนินโครงการติดอาวุธทางปัญญาให้ชุมชน เสริมสร้าง ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม มีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาสินค้า โอท็อป กิจกรรมส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมพัฒนาทักษะด้านภาษา กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ครอบคลุมแนวทางการพัฒนาสี่ด้าน และบรรลุ สิบหก เป้าหมาย กิจกรรมโควิด สิบเก้า Week สู้ภัยโควิด ดำเนินการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโควิด สิบเก้า มีการแจกอุปกรณ์สำคัญสำหรับการป้องกันตนเอง และให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ กิจกรรมพัฒนาสินค้า โอท็อป ผ้ากะเหรี่ยงทอมือ ดำเนินกิจกรรมพัฒนารูปแบบของเสื้อคลุม และกระเป๋า เพื่อสร้างเป็นเอกลักษณ์ของตำบล และพัฒนารูปแบบที่ทันสมัย กิจกรรมสร้างตุ๊กตาแฮนด์เมด เพื่อเป็นของฝากที่ระลึกประจำตำบล กิจกรรมนี้ต่อยอดการพัฒนาและยกระดับสินค้า โอท็อป ผ้ากะเหรี่ยงทอมือ ยกระดับและใส่ความเป็นอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ กิจกรรมแฮกคาทอน เข้าไปมีส่วนร่วมในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้าน Creative Economy เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ เพื่อต่อยอดนำมาพัฒนาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ตำบลแม่ฮี กิจกรรมส่งเสริมหัตถกรรมภาคครัวเรือน การทำยาหม่องสมุนไพร และสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง ซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้าน สามารถผลิตใช้เองในชีวิตประจำวัน และต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นของฝากประจำตำบล กิจกรรมส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ และการบริโภคผักปลอดสารพิษ เพื่อเสริมสร้างสุขานิสัย การบริโภคแบบปลอดภัย และกระตุ้นการบริโภคผักอินทรีย์ กิจกรรมเสริมสร้างทักษะต่อยอดพัฒนาอาชีพ การอบรมให้ความรู้ในการทำขนมไทยสี่อย่าง ได้แก่ ขนมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอม ขนมทองม้วนสด ปากหม้อลุยสวน และข้าวเกรียบปากหม้อ เสริมสร้างทักษะเพื่อที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต กิจกรรมส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวในท้องถิ่น จะทำป้ายเพื่อบ่งบอกสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในตำบลแม่ฮี และมีการบ่งบอกพิกัดใน Google Map เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการเข้ามาท่องเที่ยวในตำบล จัดทำสื่อวิดีทัศน์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวภายในตำบลแม่ฮี โดยครอบคลุมสถานที่ท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ เชิงวัฒนธรรม เชิงธรรมชาติ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อย่างร้านกาแฟและร้านอาหาร เพื่อตอบสนองวิถีการใช้ชีวิตแบบใหม่ กิจกรรมส่งเสริมการฝึกทักษะด้านภาษาอังกฤษ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับการท่องเที่ยวในชุมชน และกิจกรรมอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเพื่อสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้และต่อยอด ส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กลไกในการดำเนินกิจกรรม ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจ และสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยมุ่งเน้นให้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง และทีมตำบลเป็นกลไกในการขับเคลื่อน เพื่อสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน ผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินกิจกรรม โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ของ U2T ทีมตำบลแม่ฮี้ เกิดการพัฒนาทักษะเพื่อนำไปต่อยอดทางความคิดอย่างสร้างสรรค์ เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ที่สามารถเพิ่มรายได้ให้ภาคครัวเรือน และกระจายรายได้หมุนเวียนแก่ชุมชน ข้อเสนอแนะในการดำเนินกิจกรรม และการดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ควรมีกระบวนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในแต่ละพื้นที่ เพื่อเสริมจุดเด่น ลดจุดด้อย ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กลาง หรือการจัดเสวนาออนไลน์ เพื่อการดำเนินกิจกรรมภารกิจสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยกับสังคม และชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็ง ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย